ตอนที่ 581 หลินเทียนตระหนักถึงตัวตนของชายชราคนนั้น ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่ 7 ตั้งแต่ที่ผู้เชี่ยวชาญของนิกายไหลลูปและสำนักจินหยางปรากฏตัวออกมาแล้ว และพอเดาได้เลยว่าข่ายอาคมผู้พิทักษ์ของสำนักได้ถูกทำลายลงไปแล้ว หรือถึงขั้นที่ทำให้อีกฝ่ายทำอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นลงไป ดังนั้นเลยได้แอบส่งถ่ายพลังลงไป ตั้งแต่ตอนที่ผนึกเส้นชีพจรนิรันดร์ถูกปลดออก และก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่มังกร ที่อยู่ใกล้ๆกับร่างของชายชราคนดังกล่าว เพียงแค่เขาประสานมือออกไป ก็สามารถใช้งานมันได้ในทันที ถึงได้ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทันตั้งตัว ดังนั้นแล้ว แม้ว่าทักษะข่ายอาคมของฝ่ายตรงข้ามจะแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 4 เท่านั้น เลือดได้สาดกระจายไปทั่วพื้นที่แห่งนี้ด้วยทันที ระยำ เต๋าเย่หลี่ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เพราะว่าเขาได้จ่ายออกไปมากมาย เพื่อเรียกเชิญปรมาจารย์ผู้นี้มา แต่ตอนนี้ข่ายอาคมสังหารยังไม่ทันได้เปิดใช้งาน อีกฝ่ายก็ถูกสังหารลงไปแล้ว จึงทำให้เขาได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธ ฆ่ามัน ฆ่ามันก่อนเดี๋ยวนี้ สายตาที่เย็นเยือกได้จ้องมองไปทางหลินเทียน เป็นสายตาเดียวกัน โดยที่ไม่ปิดบังจิตสังหารเลยแม้แต่น้อยพริบตานี้เอง หนึ่งในเหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย อย่างผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 8 ของสำนักจินหยาง ก็ได้พุ่งออกไปกว่า 5 คน ทั้ง 5 คนได้สำแดงทักษะเทวะอันแข็งแกร่งออกมา ปกคลุมท้องฟ้าทั้งหมดเอาไว้ เพื่อกดทับเข้าใส่หลินเทียน เจ้า หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวไม่หยุด ขณะที่พื้นที่โดยรอบได้สั่นสะท้านไป พร้อมกับปรากฏขึ้นกระบี่มังกรมากมายที่ก่อตัวขึ้นมา เกิดเสียงที่เหมือนกับเปลวเพลิงมอดดับดังขึ้น หลังจากที่ทักษะทั้งหมดของทั้ง 5 คนที่พวกเขาใช้ออกมาได้ถูกทำลายลงในพริบตา นี่มันอะไรกัน หลายๆ คนได้แต่แข็งค้างไปในทันที เสียงกระบี่คำรามอย่างดังถูกส่งออกมาจากทางหลินเทียน ระหว่างที่อักขระมังกรมากมาย ยังคงหมุนเวียนเพื่อดึงเอาพลังจากเส้นชีพจรนิรันดร์ขึ้นมา และก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่มากมายกว่าหลายร้อยเล่ม และฟาดฟันเข้าใส่พวกเขาทั้ง 5 คนอย่างบ้าคลั่ง ฟุบพริบตานี้เองที่หนึ่งในพวกเขาได้ถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆทำให้เลือดสาดกระจายไปทั่วพื้นที่ คนอื่นๆเองก็ได้แต่แข็งค้างไป หลังจากที่สัมผัสได้ถึงอันตรายอันใหญ่หลวง พร้อมทั้งส่งเสียงตะโกนออกมาว่า รีบถอยไปเร็วเข้า ลองดูสิ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา หลังจากเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 ได้ถูกปลดผนึกออกไปหมดแล้ว ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา หรือเรียกได้เลยว่ามันเป็นอาณาเขตของเขาเลยก็ว่าได้ และทำให้ไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใดที่อยู่ภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋า เพราะเขาสามารถสังหารพวกมันได้ทั้งหมด เสียงกระบี่คำรามอย่างดังทำให้หลายๆคนพากันกระเด็นออกไป พร้อมๆกับกระบี่มังกรมากมายที่พุ่งเข้าใส่พวกเขา หากเทียบกันแล้ว ตัวกระบี่ที่พุ่งออกไปสังหารปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่ 7 นั้น มันถือว่าอ่อนแอกว่ามาก แต่เจตจำนงของมันมีมากมายทำให้ปกคลุมไปทั่วพื้นที่แห่งนี้ เสียงกรีดร้องดังสนั่นถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน ขณะที่หน้าอกของหนึ่งในพวกเขาได้ถูกแทงทะลวงออกไปทำให้กากเลือดออกมาคำโตก่อนจะถูกฟาดฟันจนศีรษะขาด เจ้าทั้งสามคนที่เหลือได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา พร้อมกับรีบถอยหนีออกไป แต่ก็ยังถูกขึ้นกระบี่มากมายพุ่งโจมตีเข้าใส่อย่างรวดเร็ว ฟุบ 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 เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ก่อนที่พวกเขาทั้งสามคนจะตกตายลงพร้อมๆกัน ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 8 5 คน ตายหมด หลินเทียน เขาทำอะไรลงไปกันแน่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม แต่พวกเราก็รอดแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะไม่ถูกฆ่าล้างแล้วล่ะ ตอนนี้เขาเพิ่งมาถึงที่นี่ เขาก็ฆ่าหยูเฉา หยูเซียงหลิง ซึ่งเป็นหายนะของเราศิษย์และตอนนี้เขายังเป็นผู้กอบกู้สำนักของพวกเราอีก หลินเทียน ศิษย์ทั้งหลายพากันตะโกนเรียกชื่อของเขาออกมา ผู้อาวุโสหลายๆคนของสำนัก ต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่ตื่นเต้น และก็ประหลาดใจสุดๆออกมาเช่นเดียวกัน ระยำ เสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมาจากฟากฟ้าทำให้ด้านล่างถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าของสำนักจินหยาง ถึงกับโกรธจัด และก็ได้แต่หันมองไปยังภาพของหลินเทียน ที่สังหารผู้เชี่ยวชาญของเขาอย่างหมดหนทาง ก่อนจะเรียกอสว่านทองคำที่ถูกลายล้อมไปด้วยเปลวเพลิงออกมา ซึ่งพลังทำลายของมันถึงขั้นส่งผลในมิติโดยรอบ ถึงกับบิดตัวไม่หยุดหย่อน อาวุธเต๋าขั้นปลาย สีหน้าของใครหลายคนถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าของสำนักจินหยาง เอาไพ่ตายของตัวเองออกมาด้วยงั้นหรือ ตายไปซะ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าผู้นั้นได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมๆกับส่งสว่านออกไป อัดเข้าใส่ร่างของหลินเทียนอย่างจัง คิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่มีมันอย่างนั้นหรือ เจ้าสำนักได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก บุ่ม ประกายแสงอันเจิดจรัสได้พวยพุ่งออกไปนอกพื้นที่จากส่วนลึกของสำนัก ก่อนที่จะปรากฏเจดีย์9ชั้นที่แผ่แรงกดดันมหาศาลออกมา นี่คือภัยตายของสำนักแห่งนี้ ในตอนแรกมันก็มีขนาดเพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น ก่อนที่มันจะขยายตัวขึ้นเป็นเมตร และออกไปต้านรับสว่านนั้นเอาไว้ หลังจากที่เจ้าสำนักได้ประสานมือเข้าหากัน อาวุธเต๋าทั้งสองก็ได้อัดกระแทกเข้าใส่กันทำให้มิติโดยรอบพังทลาย ถึงขั้นส่งผลให้ลานประลองด้านล่าง ถึงกับแตกออกเป็นใยแมงมุม หลินเทียนได้หันมองออกไป ก่อนที่เขาจะกวาดตามมองออกไปอีกทาง ตรงนั้นคือสถานที่ที่เต๋าเย่หลียืนอยู่ เขาได้แต่แสดงสีหน้าที่เย็นชาออกมา ก่อนจะพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงมังกรคำรามดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ระหว่างที่มังกรทั้ง 12 ตัว ได้โคจรอยู่รอบตัวเขา ขนาดความยาวของมันก็มีหลายสิบเมตร เจ้าหนู เต่าเย่หลีได้พูดออกมา ด้วยสายตาที่เย็นเยือกและโกรธจัด หลินเทียนได้ตอบกลับไประหว่างที่ฟาดฟันกระบี่เข้าใส่ทางฝ่ายตรงข้าม อย่างไม่ไว้หน้าว่า ไอ้ขยะน่าทุเรศ หลังจากจะได้ยินเรื่องราวในอดีตของฝ่ายตรงข้ามแล้ว และแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาก็จริง แต่เขาก็ยังรู้สึกโกรธจัดกับสิ่งที่อีกฝ่ายทำอยู่ดี เจ้าสำนักคนก่อน หรือว่าผู้อาวุโสสูงสุดในตอนนี้ที่สิ้นใจไปแล้ว ได้อุทิศทุกอย่างให้กับมัน และปฏิบัติต่อมันเหมือนกับลูกชาย และช่วงที่รู้ว่ามันแอบลอบสังหารศิษย์สำนักเดียวกันไปมากมายอย่างลับๆนั้น หลายๆคนร้องขอให้เขาสังหารเต๋าเย่หลี่ แต่ว่าเขายังต้องการแบกรับแรงกดดันทั้งหมดเอาไว้ และความรู้สึกผิดสำหรับศิษย์ที่ตกตายไปเอาไว้ จึงได้ทำลายรากฐานการบ่มเพาะของอีกฝ่าย แล้วขับออกไปจากสำนัก เพื่อให้มีโอกาสได้มีชีวิตรอดต่อไป ทว่าสุดท้ายแล้วไม่คิดเลยว่ามันจะยังคงเลือกเส้นทางบนเส้นทางที่ผิดอีกครั้ง หลังจากนั้นเมื่อได้พบกับกูเจียนเฉินที่มีนิสัยเหมือนกับเต๋าเย่หลี่ ก็ทำให้อดีตเจ้าสำนักร้องขอให้ผู้อาวุโสเก่าแก่หลี่ต้านหยาน ช่วยรับกูเจียนเฉินมาเป็นศิษย์แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่เขาก็ยังต้องตกตายด้วยมารที่เกาะกินหัวใจของตัวเอง คนแบบนี้มีพระคุณต่อเต๋าเย่หลี่ขนาดไหนกัน เมื่อเทียบกันแล้วพ่อแท้ๆยังไม่สามารถเทียบได้ด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรเต๋าเย่หลี่ก็ยังไม่รู้สึกซาบซึ้งทว่ากลับจดจำเพียงแค่เรื่องที่ตัวเองถูกทำลายรากฐานการบ่มเพาะและความเครียดแค้นต่ออดีตท่านเจ้าสำนัก มันไม่เพียงแต่ด่าทอคนที่เหมือนกับบิดาของตัวเองว่าไอ้แก่ แต่ยังคิดทำลายสำนักแห่งนี้ที่อดีตเจ้าสำนักถึงกับอุทิศทุกอย่าง นี่มันต้องเป็นคนชั่วร้ายขนาดไหนกัน ไอ้หน้าไม่อาย ไม่มีคุณธรรม อกตัญญูชาติชั่ว ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกงั้นหรือ ไม่กลัวว่าสวรรค์จะลงทัณฑ์เจ้าหรืออย่างไร หลินเทียนได้ส่งเสียงคำรามออกมา มังกรทั้ง 12 ตัวได้สั่นไหว ก่อนที่มันจะพุ่งออกไปทางเต่าเย่หลี่อย่างพร้อมเพรียง แน่นอนว่าพลังทำลายอันร้ายกาจขนาดนี้ได้ส่งร่างของเต่าเย่หลี่ปลิวออกไปไกลพร้อมๆกับกากเลือดออกมาทันที ท่านเจ้านิกาย สีหน้าของเหล่าผู้เชี่ยวชาญของนิกายไร้รูปได้เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งพุ่งออกมาทันที พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย ทั้งสี่คนได้รีบสำแดงทักษะเทวะที่แข็งแกร่งและไร้เทียมทานออกมา พร้อมกับอัดเข้าใส่ร่างของหลินเทียนอย่างฉับพลัน ไสหัวออกไปไกลๆซะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก เขาได้ส่งความคิดเพื่อส่งมังกรสี่ตัวออกไป แล้วตวัดหางเข้าใส่ร่างของผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่คน จนปลิวออกไปไกลในพริบตา หลังจากนั้นเขาก็ยังคงก้าวเดินออกไปทางเต๋าเย่หลี ด้วยสายตาที่เย็นเยือกถึงขีดสุด เต๋าเย่หลีได้เรียกเอากระบี่ที่เป็นอาวุธนิรันดร์ขั้นปลายออกมา แล้วฟาดฟันเข้าใส่หลินเทียน ด้วยใบหน้าที่ดูซีดเซียวอย่างมาก เพราะเขาที่เป็นถึงเจ้านิกาย และอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 9 กลับได้รับบาดเจ็บจากฝีมือของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่ 7 อาวุธนิรันดร์ขั้นปลายงั้นหรือ ข้าก็มีเหมือนกัน แถมยังแข็งแกร่งกว่าของเจ้าด้วยคำพูดของหลินเทียนนั้นโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก ปรากฏกระจกโบราณที่แผ่แรงกดดันอันมหาศาลออกมาทำให้แสงสว่างปกคลุมไปรอบพื้นที่สำนัก พร้อมทั้งอาศัยอาวุธนิรันดร์ขั้นปลายที่อยู่ในมือของเต๋าเย่หลี จนส่งร่างของฝ่ายตรงข้ามปลิวออกไปไกล เขาไม่ได้รอช้าและรีบพุ่งออกไปอีกครั้ง ตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่ 7 เท่านั้น แต่เส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 เส้น อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องกลัวใครที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าแม้แต่น้อยสำหรับเขาในตอนนี้ ต่อให้เป็นเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย ก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเขาด้วยซ้ำ ฟุบ บุ้มบุ้ม ร่างของเต๋าเย่หลี่ได้ถูกอัดกระแทกจนปลิวออกไปไกล ขณะที่เลือดสาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ ละยำ เมื่อยืนขึ้นมาได้แล้ว เต๋าเย่หลี่ก็ได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เพราะว่าตอนนี้ร่างกายของเขาล้วนแต่ชุ่มไปด้วยเลือดมากมาย แถมเส้นผมก็ยังยุ่งเหยิง และสภาพของเขาในตอนนี้ก็ดูไม่มั่นใจและสุขุมเหมือนกับช่วงแรกที่มาถึงเลยแม้แต่น้อย บุ้ม ประกายแสงได้ระเบิดออกมาจากร่างของเขาทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบเปลี่ยนไปอีกครั้ง ผู้อาวุโสทั้งหลายของสำนักหยูฮัว ต่างก็มองออกไปด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง เพราะดูเหมือนว่าแรงกดดันของเต๋าเย่หลี่ได้ก้าวข้ามเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ไปยังเขตแดนอื่นแล้ว เจ้าหล่นหาที่ตายเองนะ เขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่ดุร้ายเหมือนอสรพิษร้ายที่อัดแน่นไปด้วยความโกรธ บุ้ม แรงกดดันอันหนักหน่วงได้กวาดออกไปรอบทิศทาง และผสมผสานกับพลังของหลักการเล็กน้อย สีหน้าของใครหลายคนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งพึมพำออกมาว่า ครึ่งก้าวของเขตแดนเจ้าแห่งเต๋างั้นหรือ เจ้าสำนักได้แต่หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งส่งเสียงออกมาว่า หลินเทียน มันใช้เขตวิชาต้องห้ามทำให้ระดับพลังของตัวเองสูงขึ้น อย่าไปปะทะกับมันซึ่งหน้า หลังจากนั้น เขาพยายามเปิดทางออกจากคู่ต่อสู้ที่เป็นเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเพื่อพุ่งออกไปทางหลินเทียน เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อน ว่าทำไมอยู่ดีๆเต๋าเย่หลี่จึงได้แข็งแกร่งขึ้น และรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของเขตวิชาต้องห้ามนั้นเป็นอย่างดี ไม่จำเป็น ศิษย์จัดการเอง หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขายังคงมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ แม้ว่าตอนนี้ระดับพลังของฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ครึ่งก้าวของเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าก็ตาม ตัวของเขาไม่ได้เกิดความกลัวเลยแม้แต่น้อย ทั้งชีวิตนี้ข้าเกลียดคนอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือคนที่ทำร้ายสหายของข้า ประเภทที่สองคือ พวกที่อกตัญญู หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อว่า คนที่เจ้านำมาที่นี่ได้ทำร้ายสหายของข้า เจ้าเองก็ไม่ให้ความเคารพต่ออาจารย์ที่เป็นเหมือนกับพ่อของเจ้า คนแบบเจ้านี่มันต่ำช้ายิ่งกว่าหมูหมาด้วยซ้ำ เขาได้กระทืบเท้าลงไปอย่างรุนแรง ก่อนจะมีเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวยิ่งกว่าเก่าถูกส่งออกมา และตอนนี้เองที่ทั่วทั้งสำนักแห่งนี้ก็ได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ก่อนที่จะก่อตัวขึ้นเป็นมังกรยักษ์ที่มีขนาดตัวใหญ่โตมโหฬารกว่า 600 เมตร ที่กำลังก้มมองลงไปยังร่างของเต๋าเย่หลีจากฟากฟ้า